ในส่วนของโครงการรักน้ำนะครับ เราก็ทำโดยมีแผนงาน สาม ขั้นตอนนะครับ ในเรื่องของการลดการใช้น้ำในโรงงานของเราก่อนนะครับทำให้กระบวนการการผลิตเราเนี่ยมีการใช้น้ำที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ปัจจุบันนี้เราก็ลดการใช้น้ำไปได้แล้วประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จาก base year เมื่อประมาณสักเจ็ดปีที่แล้วนะครับ อย่างที่สองก็คือว่าเราจะต้องการใช้น้ำเราไม่ใช้ทีเดียว เราใช้หลายๆทีเราเอาน้ำไปรีไซเคิลนะครับ น้ำที่ใช้ในโรงงานกระบวนการการผลิตเราเก็บไว้ก่อนนะครับ เก็บไว้รดน้ำต้นไม้ก็ได้นะครับ ไปล้างพื้นโรงงานก็ได้ หรือว่าไปล้างรถก็ได้นะฮะ เสร็จแล้วเราเอาไปเข้าบ่อบำบัดไปชีวิตอีกทีหนึ่งก่อนที่จะส่งออกไปนะฮะ ตาม ตามแหล่งน้ำชุมชน แต่ว่าต้องอยู่ในคุณภาพที่ดีมากที่สุดที่สัตว์น้ำอาศัยสามารถอาศัยอยู่ได้นะครับ แล้วอย่างสุดท้ายนี่ก็เป็นเรื่องของการคืนน้ำให้สู่ชุมชนนะครับ หรือ หรือการ replenishment นะครับ เรามีเป้าหมายว่าเราจะคืนน้ำสู่ชุมชนเนี่ยเท่ากับจำนวนน้ำที่เรานำมาใช้ในกระบวนการการผลิตนะครับ ก็เป็นที่น่ายินดีเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยโค้กก็สามารถจะคืนน้ำให้กับชุมชนเนี่ยมากกว่าจำนวนน้ำที่เราใช้ในการผลิตแล้วนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดสี่ เท่านะครับ ในอนาคตต่อไปเราก็จะมีเป้าหมายว่าจะขยายตัวเลขนี้ขึ้นไปเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ